สวยเกินบรรยาย แฟนคลับตะลึงเลยเมื่อเอฟ ทักษอรใส่ชุดเจ้าสาวอีกครั้ง เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยและเก่งแถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่คนสวย เอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ และแน่นอนว่านอกจากจะเป็นนางเอกสาวรวยระดับพันล้านแล้วนั้น เธอคนนี้ยังมีกิริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวาน และแฝงไปด้วยความเข้มแข็งในฉบับซิงเกิลมัมอีกด้วย ล่าสุดเอฟ ทักษอรก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับตะลึงอีกครั้งเมื่อเธอนั้นลุกขึ้นมาแต่งชุดเจ้าสาวอีกครั้ง โดยงานนี้เป็นงานอีเวนต์แรกหลังจากที่ประกาศคลายล็อกดาวน์จัดขึ้นที่เซ็นทรัลชิดลมนั่นเองค่ะ หลังจากที่ภาพดังกล่าวได้โพสต์ลงไปนั้น ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนูสู่ขีดวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยรอบ เพราะพี่แอฟเลยนะ ใจไม่ดีเลย ใส่ฟิลเตอร์ตอนกำลังจะดื้ออีกแล้ว พี่ปีหรือเปล่า พี่ปีเวอร์ชั่นงอแงหรือเปล่าคะ ฮ่าฮ่า อยากเห็นคุณแม่ใส่ชุดเจ้าสาวอีกครั้งนะคะ